เธอคือเทวดา เทวดา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าขอบใจลูกขอบใจเออดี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 เออดีดีคนไทยด้วยกันนะ เออช่วยเหลือกันดีดีดีโอ้โหขอบใจมากขอบใจมากเออขอให้ร่ำให้รวยนะขอให้สวยขึ้นนะลูกเออดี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 
โอ้ย เห็นไหมพี่เบนเห็นไหมบริจาคแป๊บเดียวได้ของตัวนี้
โอ้นั่นสิครับโอ้นี่นี่เทาไปขายนะครับผมว่าได้เงินไม่น้อยเลยนะครับเนี่ยอุ้ยแล้วถ้าเป็นหนี้อยู่นะผมว่าปลดหนี้สบายๆเลยอ่ะ
ไม่ได้นะเพชรของพวกนี้เป็นของบริจาคทั้งนั้นถือเอาไปบาปกรรมแย่เลย
บาปกรรมเหรอบาปกรรมแล้วใครจะเห็นไม่เห็นเงินทองเท่านั้นแหละที่เห็นได้
เห็นไหมพี่เงินของเราทั้งนั้น
ก็ใช่นะ คนเรานี่มันมีน้ำใจจริงๆเอ้ยเผื่อเขาจะเครียดบริจาคอัลบั้มไปก็ฟังด้วยดีกว่า เฮ้ยไอ้จอร์จ แต่มาคิดดูแล้วเนี่ย ไอ้ที่เราทำนี่มันถูกหรือวะ
อ่าก็ไม่ถูกอะสินี่แปลว่าคิดได้แล้วใช่ไหมเนี่ยฮะนี่ลองคิดดูนะชาวบ้านนะเขาอุตส่าห์มีน้ำใจเอาของส่วนตัวมาบริจาคให้กับคนลำบากเลยนะ
แต่เราก็ลำบากนะพี่ เราจำเป็นอะไม่งั้นเราก็ตายอะ
นั่นน่ะสิ คนลำบากอืมอย่างเช่นคนที่เป็นหนี้เป็นสินเนี่ยผมว่าก็ลำบากมากเลยนะครับลองคิดดูนะโอ้ยคนเยอะแล้วข้างหน้าเดี๋ยวผมไปช่วยก่อนนะครับ
พี่มะ พี่มะ เอ่อเพชรจอร์จ แต่ถ้านายสองคนทำตามที่พี่มะพูดเนี่ยมันบาปหนักมากเลยนะ
ไอ้จอร์จอะไรพูดก็พูดเถอะนะ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ฉันยังไม่รู้เลย บาปบุญเป็นไงวะ
เอ้าก็เหมือนพี่กับฉันไงต่างคนต่างเกิดมาทำบุญต่างกันใครทำบุญมากก็หน้าตาดีมากแบบ
ฮะ แบบฉันใช่ไหมอุ๊ยตายอุ๊ยตายพูดมาแล้วคิดได้โอ้โหเกิดมาชาติหน้าจะหน้าตาดีแบบนี้ไว้เนี่ยเสียดายอ่ะ
เอาเหอะพี่เพชรงั้นพวกเราอ่ะควรเก็บหน้าตาดีๆอย่างเงี้ยไว้ใช้ชาตินี้นานๆกันละกัน
อ่ะเก็บเก็บ
เก็บเก็บเก็บ
เฮ้ยทำจริงเหรอเนี่ยไม่ได้นะเฮ้ยเพชรจอร์จ เพชร จอร์จ
โอ้ยนี่
เฮ้ยใส
จะยกของไปเก็บให้เหรอไม่ต้องหรอกเอาวางไว้ตรงนี้แหละ
เออ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหายนะพวกเราไม่รู้นะ
อืมไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าฉันเนี่ยทำบัญชีจดของไว้หมดแล้ว เอาวางไว้วางไว้วางไว้ เร็วๆมีอะไรอีกไหมจ๊ะ
โอ้โหเฮ้ยมันเร็วและเที่ยวที่เราคิดไว้เยอะ
เห็นไหม ว่าการทำชั่วเนี่ยมันยากเพราะฉะนั้น อย่าทำเลยนะโอเคป่ะ
ไม่เป็นไรจอร์จ คนเราถ้าคิดจะเลวเราก็ มันต้องไม่ย่อท้อเราต้องเลวต่อไป
ได้ ถ้าไม่สนใจเรื่องบาปบุญคุณโทษกันแล้วเนี่ย สนใจตัวเองหน่อยกันแล้วกันนะ ลองคิดดูนะว่าถ้าตัวเองต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่เหมือนที่คนกำลังแย่กันอยู่ตอนนี้ มันจะเป็นยังไง
โอ้
อ๋อ อ๋อช่วยด้วยอ๋อ อ๋อ อ๋อ
ไหนร้องอยู่ได้ไม่ช่วยกันเลยมันปีนขึ้นมาแล้วเห็นไหมนี่นี่ไอ้ชั่วรีบคิดเลยน้ำท่วมจะทำไงรีบคิดเลย
เฮ้ยนี่เพราะมีแฟนคนเดียวแท้ๆโกงเงินบริจาคถุงทรายอ่ะดูสิเลยไม่เหลือไว้กันน้ำอ่ะเห็นไหมล่ะตอนนี้ท่วมบ้านเราหมดแล้วอ่ะ เห็นไหมเห็นไหมกำตามสนองเลย
ไม่ช่วยแล้วยังแหกปากอีกรำคาญเหลือเกินไม่ใช่ว่าแกเหรอฮะชวนเล่นการพนันเนี่ยฮะ
อ้าว แล้วทำไมไม่ห้ามอ่ะ
โอ้ยมาแล้ว
เป็นพี่เราเตือนน้องดิ
ฉันอยากเป็นพี่แกหรือไงฮะเนี่ยใครเขารู้เข้าฉันก็อายเขาเข้าใจไหม
ไงไอ้ขี้โกงอยู่นี่เองไอ้ขี้โกงว่าเฮ้ย พายเบาๆหน่อยไหมพายจะกวาดหน้าอยู่แล้ว
ไอ้ขี้โกง
ไอ้ขี้โกง
ไอ้พวกโกงบ้านโกงเมืองคุณเจริญขึ้นไปงับมึงมากินน้ำเลยไป
เฮ้ยตัวลูกมาด้วย
เห็นลงไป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  ไปด้วยน้ำท่วม น้ำท่วม ท่วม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 น้ำน้ำน้ำไม่ท่วมนี่หว่า
เฮ้ย พี่ฝันว่าน้ำท่วมเหรอ ฉันก็ฝันเหมือนกัน เฮ้ยมันเหมือนจริงมากอะ
แกฝันว่าน้ำท่วม ฉันก็ฝันว่าน้ำท่วม ฝันว่าน้ำท่วมทั้งคู่ แต่ว่าตาย หรือว่าท่านเทวดาไม่อยากให้คนดีอย่างเราต้องทำความเลว
มันเลวตรงไหนพี่ แค่โกงเงินบริจาคหรือเรียกง่ายๆเอาโกงเงินทำบุญแค่นี้
นั่นแหละเขาเรียกว่าเลว แต่เราจำเป็นนี่หว่าไม่ทำเราก็ตายใช่ปะ
เอาเหอะเอาเหอะพี่งั้นนอนก่อนดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าสบโอกาสแล้วค่อยว่ากันแหมเสียดายวันนี้ไอ้พลอยมันเข้ามาทันเนี่ย หมดเลย
จะว่าไปแล้วนะขนาดยังไม่ทำความเร็วยังฝันร้ายขนาดนี้ แล้วถ้าทำคืนนี้เราจะหลับได้เหรอจอร์จ
ผมขอเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกคนนะครับ สู้ๆครับ
ดีมาก
วิดีโอเมลผมอะครับ
หมายถึงหน้าตาพวกเรานี่ตระกูลเราดีทั้งบ้านวิดีโอเมนนี่แปลว่ามันธรรมดาไปหน่อย
ใส่ไข่หน่อยไหมครับจะได้พิเศษ
วิดีโอเมลไม่ใช่โจ๊กเพิ่มตับเพิ่มไส้เลยนะขิงซอยเยอะๆหน่อยจะดีเด้อ
อย่างนี้มันต้องหาคนมาเขียนสคริปต์ไว้
ใช่ต้องให้ซึ้งกินใจ แปะนี่เก่งและยังชอบทำเป็นอม โอม
ถ้างั้นให้สำรวมลองอมเอ้ย ลองเขียนสคริปต์ดูไหมคะเพราะว่าสำรวมเป็นผู้หญิงย่อมต้องได้อารมณ์และความรู้สึกมากกว่าผู้ชาย
โอ้ ที่ว่ามานี่ก็ถูกนะพวกเราแมนๆกันทั้งนั้นให้ลองอินดูสักหน่อยเป็นไงเอาสั้นๆนะ
โอเคไหมโอเคไหมลองดูนะ
ลองดูนะ
คนอย่างแก ไม่มีทางเอาชนะฉันได้หรอกน้องวนิดา
โอ้โห
โอ๊ยโอ๊ยทำไมอ่ะก็เขาแอบหลงรักคุณประจักษ์นี่นะ
แต่วิดีโอนี้เนี่ยผมต้องการให้หลาย ๆ คนเนี่ยพูดความรู้สึกไปถึงผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ
อ๋ออยากได้หลายๆคนใช่ไหมงั้นเรากล้องมาตั้งตรงนี้ไม่ใช่หมายถึงทีมไอ้โทรศัพท์ของลือเนี่ยนะมันถ่ายวิดีโอได้ใช่ไหมตั้งตรงนี้เลยคนเดินผ่านไปผ่านมาละแวกนี้เยอะมากเลยไงเดี๋ยวเราขอเขาได้ไหมอันนี้ไอเดียอ้วนนะเออไม่พูด
ไอเดียมึงดีมากอย่างนั้นเตรียมตัวเขียนสคริปต์ได้เลยทำสตอผัดกุ้งด้วยเว้ย
storyboard
ใครจะบ้าพูดผิดขนาดนั้นกวงล้อเล่น
พอดีไม่ทันกันกว่าวิดีโอจะเสร็จกว่าจะส่งไปปลอบชาวบ้านน้ำท่วมบ้านพวกแกพอดี
เฮ้ยเอาช่วยกันหากระดาษมาเขียน storyboard ดีกว่า
นี่ไม่มีใครสนใจฟังกันบ้างเลยหรือไงเนี่ยฮะ ไม่ทันแล้วจะรู้สึก
เฮียมวยเหรอครับตกลงตามนั้นเลยครับถ้าหากว่าผมไม่มีเงินจ่ายเอาคนมายิงไอ้จอร์ดได้เลยครับ
เฮียมวยเหรอครับ คือไม่อยากฟังนั่นแหละครับ เออครับ ถ้าไม่หาเงินมาใช้หนี้จะมีผู้ชายห้าคนรูปร่างกำยำสวมชุดดำมือขวาถือ เอ็ม สิบหก มือซ้ายถือ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แล้วมาฆ่าพวกเรา
โอ้ยพอแล้ววางไปเลย น่ากลัวจังเลยไม่โหดอย่างเงี้ย
แล้วเฮียมวยแกยังฝากอีกนะพี่ ว่าไอ้แสบ
ไอ้แสบ
เออ
ไอ้แสบนี่มันลูกน้องเฮียมวยนี่หว่าไม่เกี่ยวอะไรกันเราอะ
แล้วพี่จำได้ไหมว่าคุณแสดเนี่ยเขาทำอะไร
เขาเป็นมือปืนไงเวลาใครไม่จ่ายตังค์ปุ๊บเฮียมวยก็พูดว่าเฮ้ย ยิงหัวมันเลยไอ้แสบ
แล้วตอนเนี้ยใครล่ะที่ไม่มีเงินให้
ก็เราไงเฮียมวยก็จะบอกว่าเฮ้ยยิงหัวมันเลยไอ้แสบเชื่อไหมอีกแป๊บนึงก็ต้องมาเอ็งไงเด้มีลูกพี่ฉลาดอย่างเงี้ย
ตาย
อีกเดียวก็มาไอ้ไอ้จ๊อด วันนี้แหละเราต้องจิกของไปขายเพื่อใช้หนี้แล้วเว้ย
คุณพีมาคะคุณพีมาช่วยยกของไปไว้หน้าบ้านให้หน่อยได้ไหมคะ
เอาเอาน้ำนี่นะครับ
เออขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับ
เอาเอาเอามาวางไว้ตรงนี้เลยค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่ครับ
คะ
หม้อเล็กดีนะครับ คือ คือหม้อเนี่ยครับแหมทั้งเล็กทั้งเก่าเลยนะครับบริจาคมาเนี่ยจะใช้อะไรได้ครับ
คุณพีมะคะของบางอย่างที่เราไม่ใช้แต่อาจจะสร้างประโยชน์อันยิ่งใหญ่ให้กับคนอื่นก็ได้นะคะ
เหรอครับของบางอย่างบางทีก็คิดบ้างนะครับเพราะนี่มันขนาดนี่ครับ
ก็ ก็ก็ใช้ต้มอะไรก็ได้ที่ไม่ใช้น้ำไงคะ
ต้มโอ้โห จะต้มไหวเหรอครับผมว่าพอไปตั้งไฟปุ๊บก็ตั้งของบนเตาไฟเลยมั้งครับอย่างเงี้ยครับ
เอาเถอะนะคุณพีมะ
ครับ
นี่ มีคนบริจาคเงินมาด้วยนะคะ เรามีเงินไปซื้อถุงทรายสำหรับกั้นน้ำให้หมู่บ้านเราแล้ว เฮ้ย นี่นี่ได้เวลาที่เขาจะมาส่งถุงทรายหน้าหมู่บ้านแล้วอะค่ะแล้วพลอยใสก็ต้องไปรับด้วยอะ แต่ว่าเงินบริจาคเนี่ยสิคะ
ไอ้เปิ้ลไอ้เปิ้ลไอ้เปิ้ลแม่ เดินมาผ่านได้ยินพอดีเลย นี่ เดี๋ยวเก็บไว้กันใช้ก็ได้เงินอ่ะ
โอ้โห
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา